ไปฟังกรณีบอสบิ๊กเว้าถึงน้องซีแกรมเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิว่าจั่งใดไปฟังกันค่ะ
เพลงมันวิทยุออกเปิดทุกช่อง ซีแกมเนี่ยพบเราไม่กวางเนี่ยคือ ระวงระเบียบปฐมบันเทิงศิลป์ทุกคณะต้องเอาเพลงนี้ไปร้อง ปฏิเสธไม่ได้ว่าซีแกมเขาเป็นที่รู้จักของวงการหมอลำและเป็นที่ยอมรับของวงการนักร้องแล้ว เนี่ย เนี่ยอันนี้คือเขาเรียกว่าศิลปินเต็มตัวแล้วซีแกมนะ อ่าซีแกมคือศิลปินที่แท้จริงแล้วของโตเกียวมิวสิก ที่มีเพลงและคนเอาไปร้องจริง คนร้องน้ำแต่อีหลี ไม่อ่านมาร้องขึ้น เพลงอะไรนะไอ้สินะไม่ใช่ แมนบอง เอาบัตรนี่พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยหมอลำทุกคณะเอาไปร้องหมดพี่เขา เขาหูจากลายได้ซีแกมนี่พอเพลงมันวิทยุออกเปิดทุกช่อง ซีแกมเนี่ยพบเราไม่กวางเนี่ยคือ ระวงระเบียบปฐมบันเทิงศิลป์ทุกคณะต้องเอาเพลงนี้ไปร้อง ปฏิเสธไม่ได้ว่าซีแกมเขาเป็นที่รู้จักของวงการหมอลำและเป็นที่ยอมรับของ วงการนักร้องแล้ว เนี่ย เนี่ยอันนี้คือเขาเรียกว่าศิลปินเต็มตัวแล้วซีแกมนะ อ่าซีแกมคือศิลปินที่แท้จริงแล้วของโตเกียวมิวสิก ที่มีเพลงและคนเอาไปร้องจริง คนร้องน้ำแต่อีหลี ไม่อ่านมาร้องขึ้น เพลงอะไรนะไอ้สินะไม่ใช่ แมนบอง เอาบัตรนี่พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยหมอลำทุกคณะเอาไปร้องหมด